การค้นพบดินแดนใหม่และการสำรวจทางทะเล การสำรวจทางทะเลของชาวยุโรปเกิดจากความต้องการพัฒนาเส้นทางทะเลติดต่อระหว่างยุโรปกับเอเชียส่งผลให้เกิดเส้นทางเดินเรือติดต่อระหว่างดินแดนต่างๆรอบโลก ทำให้ค้นพบดินแดนใหม่ๆ ซึ่งยังไม่เป็นที่รู้จักมาก่อน และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอย่างกว้างขวาง นักเดินเรือที่สำคัญคนแรกคือ คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส คริสโตเฟอร์ โคลัมบัสเป็นนักสำรวจและนักเดินเรือชาวอิตาลีที่ได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์สเปน เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกสี่ครั้ง ซึ่งนำไปสู่การค้นพบหมู่เกาะแคริบเบียน อเมริกากลาง และอเมริกาใต้สำหรับชาวยุโรป การเดินทางของเขาเปิดทางให้ยุโรปขยายการสำรวจและตั้งอาณานิคมในทวีปอเมริกา ถัดมาคือบาตูลูเมล ดีอัด บาตูลูเมล ดีอัดเป็นนักสำรวจชาวโปรตุเกสและขุนนางในราชสำนักโปรตุเกส เขาเป็นชาวยุโรปคนแรกที่แล่นเรือไปถึงแหลมใต้สุดของแอฟริกาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และตั้งชื่อว่าแหลมพายุ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการค้นหาเส้นทางเดินเรือไปยังเอเชีย ถัดมาคือวัชกู ดากามา วัชกู ดากามาเป็นนักสำรวจและขุนนางชาวโปรตุเกส ผู้เป็นชาวยุโรปคนแรกที่เดินทางถึงอินเดียโดยใช้เส้นทางเดินเรือผ่าน ซึ่งช่วยเปิดเส้นทางการค้าเครื่องเทศระหว่างยุโรปและเอเชีย คือเฟอร์ดินานด์ มาเจลลัน เฟอร์ดินานด์ มาเจลลัน นักเดินเรือชาวโปรตุเกส เกิดที่เมืองซาปรอซาในภาคเหนือของโปรตุเกส และเคยรับราชการทหารที่อินเดียตะวันออกและโมร็อกโก ในช่วงที่มีสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยา เขาได้เสนอตัวทำงานกับพระเจ้าการ์โลสที่หนึ่งแห่งสเปน เพื่อค้นหาเส้นทางตะวันตกไปยังหมู่เกาะเครื่องเทศ หมู่เกาะโมลุกกันในปัจจุบัน จนทำให้เขาได้รับสัญชาติสเปนด้วย ถัดมาคืออเมริโก เวสปุชชี อเมริโก เวสปุชชีเป็นนักสำรวจนักเดินเรือ และนักทำแผนที่ชาวอิตาลีที่พิสูจน์ว่าแผ่นดินที่คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ค้นพบมานั้นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเอเชีย แต่เป็นแผ่นดินใหม่ จึงได้ถูกตั้งชื่อว่าอเมริกา เพื่อเป็นเกียรติแก่ความถูกต้องในการชี้แนะของเขา